ระบบสาธารณสุขของไทยเรานี่ก็แปลกนะคะ คือในเวทีโลกนี่ใครๆก็ชม โดยเฉพาะเรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือว่า สามสิบ บาทเนี่ย เราทำได้ดีจนเป็นโมเดลให้หลายประเทศเลย แต่พอกลับมามองในบ้านเราเอง เชื่อไหมคะว่า ลึกลงไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่แบบซับซ้อนซ่อนอยู่เยอะมาก วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดู ว่าแรงกดดันจริง ๆ ที่ระบบเรากำลังเผชิญอยู่มันคืออะไรกันแน่ ตั้งแต่เรื่องกองทุน สาม กองทุนที่สุดจะเหลื่อมล้ำ นโยบายดัง ๆ ที่กลายเป็นสนามรบการเมือง ไปจนถึงการปฏิรูปโครงสร้างที่ทำกันเงียบ ๆ แต่ว่าสะเทือนไปทั้งประเทศเลย
ใช่เลยครับ ข้อมูลที่เราได้มาก็มาจากหลายมุมมากเลย ทั้งรายงานสรุปจากการประชุมวิชาการใหญ่ ๆ บทวิเคราะห์นโยบายของนักวิชาการจาก ที ดี อาร์ ไอ ไปจนถึงข่าวเชิงสืบสวนที่ตามติดเรื่องการเมืองเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาลองย่อยข้อมูลทั้งหมดนี้ดู ว่าสรุปแล้วอนาคตสุขภาพของคนไทยเนี่ย มันกำลังจะเดินไปทางไหนกันแน่ แล้วก็ความท้าทายจริง ๆ ที่มันซ่อนอยู่ใต้พรมคืออะไร
งั้นมาเริ่มกันที่ปมใหญ่ที่สุดเลย ที่เถียงกันมากี่สิบปีก็ยังแก้ไม่ได้สักที ก็คือเรื่องที่เรามีกองทุนสุขภาพภาครัฐ สาม กองทุน ทั้งบัตรทอง ประกันสังคม แล้วก็สวัสดิการข้าราชการ ฟังเผินๆเหมือนจะดีนะคะ ที่ครอบคลุมทุกคน แต่พอไปดูไส้ในจริง ๆ กลับเจอแต่ความซ้ำซ้อน แล้วก็ความเหลื่อมล้ำที่น่าตกใจมาก
คำว่าน่าตกใจนี้ไม่เกินจริงเลยครับ พอเราดูตัวเลขค่าใช้จ่ายต่อหัวจากข้อมูลปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย โอ้โห เห็นภาพชัดสุดๆ สวัสดิการข้าราชการเนี่ยนะครับ รัฐจ่ายให้หัวละ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาทต่อปี
โหหมื่นแปด
ครับ ขยับมาที่ประกันสังคมอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อคน ส่วนบัตรทองที่ดูแลคนส่วนใหญ่ของประเทศเลยเนี่ย อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคนเท่านั้นเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะหมื่นแปดพันเทียบกับ สามพันเจ็ดร้อย นี่มันต่างกันเกือบ ห้า เท่าเลยนะ ตัวเลขแบบนี้มันไม่ได้แค่ต่างกันเฉยๆนะคะ แต่มันกำลังบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจในสังคมเราเลยทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้คะ มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
เป็นคำถามที่ดีมากครับ หลักๆ เลยมันมาจากวิธีการจ่ายเงินที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สวัสดิการข้าราชการใช้ระบบที่เรียกว่า fee for service คือทำอะไรไปเบิกได้หมดตามจริง มันเลยไม่มีเพดานค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ในขณะที่บัตรทองกับประกันสังคม ส่วนใหญ่ใช้ระบบเหมาจ่ายรายหัว หรือ capitation ก็คือโรงพยาบาลจะได้เงินก้อนต่อประชากรที่ลงทะเบียนไว้ แล้วก็ต้องบริหารจัดการเอาเอง ในงบที่จำกัด บวกกับเอ่อแน่นอนว่ากลุ่มข้าราชการก็มีอำนาจต่อรองทางการเมืองสูงกว่ามาโดยตลอดทำให้การปฏิรูปสวัสดิการส่วนนี้ เป็นเรื่องที่แตะต้องได้ยากมาก ๆ
เข้าใจเลยค่ะ คือระบบหนึ่งเปิดให้ใช้เต็มที่ อีกระบบหนึ่งต้องบริหารภายใต้งบจำกัด ความเหลื่อมล้ำมาเลยฝังอยู่ในดีไซน์ของระบบตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งในการประชุมวิชาการปีล่าสุดเนี่ยเขาวิเคราะห์เรื่องนี้ผ่านกรอบที่เรียกว่า SAFE
Safe S A F E เหรอคะ
ใช่ครับ S คือ sustainability ความยั่งยืนทางการคลัง A คือ adequacy ความเพียงพอของงบ F คือ fairness ความยุติธรรม และ E คือ efficiency ประสิทธิภาพ ปรากฏว่าตัวที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ F หรือ fairness เนี่ยแหละครับ
ความยุติธรรม
ใช่ครับ มันสอบตกอย่างชัดเจน
พอความยุติธรรมมันสอบตกแบบนี้ก็เลยนำไปสู่ข้อเสนอใหญ่ ๆ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ อย่างข้อเสนอจาก ที ดี อาร์ ไอ แล้วก็สภาพัฒน์ที่บอกว่ารวม สาม กองทุนเป็นระบบเดียวไปเลย
ใช่ครับ นั่นคือข้อเสนอที่ตรงไปตรงมาที่สุด ดรณัฐนันท์จาก ที ดี อาร์ ไอ ตั้งคำถามชวนคิดไว้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าชีวิตคนไทยเรามันแปลก ตอนเกิดมาเราใช้บัตรทอง พอโตเข้าวัยทำงาน ร่างกายยังแข็งแรงดี ก็ย้ายไปจ่ายเงินสมทบให้ประกันสังคม แต่พอแก่ตัวลงเกษียณมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะที่สุด ก็ต้องกลับมาใช้บัตรทองอีกครั้ง
อืม
มันเหมือนเราจ่ายเงินตอนที่แข็งแรงให้กับระบบหนึ่ง แต่ตอนที่ต้องการการดูแลมากที่สุด กลับไปอยู่อีกระบบหนึ่ง คำถามคือมันแฟร์แล้วจริง ๆ หรอ
แต่แนวคิดการรวมกองทุนนี่น่าจะมีแรงต้านมหาศาลเลยสิคะ ใครคือกลุ่มที่คัดค้านแนวคิดนี้มากที่สุด แล้วเขาให้เหตุผลว่าอย่างไรคะ
แน่นอนว่ากลุ่มแรกที่รู้สึกว่าจะเสียประโยชน์ก็คือกลุ่มข้าราชการ เพราะสิทธิประโยชน์เดิมที่เคยได้แบบไม่มีเพดานอาจจะต้องถูกปรับเปลี่ยน อีกกลุ่มคือฝั่งประกันสังคม ที่อาจจะรู้สึกว่าเงินสมทบที่พวกเขาจ่ายทุกเดือน อาจจะต้องถูกนำไปอุ้มค่าใช้จ่ายของคนทั้งประเทศ แรงต้านมันเลยมาจากความรู้สึกว่าของของฉันกำลังจะถูกเอาไปแบ่งให้คนอื่น ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ทางการเมืองที่ไม่มีรัฐบาลไหนกล้าตัดสินใจทำอย่างจริงจังเลยครับ
พอแก้ปัญหาโครงสร้างใหญ่ไม่ได้ก็มักจะมีทางออกเฉพาะหน้าโผล่มา อย่างข้อเสนอให้ประชาชนร่วมจ่ายหรือ co-payment เรื่องนี้ในวงการเขามองกันยังไงคะ
ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ดรโจนาธาน ไซลัส นักวิชาการด้านสาธารณสุขโลก ชี้เลยว่าการร่วมจ่ายเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะไปลงโทษคนจนก่อนเสมอ เขาใช้คำแรงๆเลยนะครับว่ามันเป็นการเก็บภาษีคนป่วย หรือ tax on the sick
โอ้
ครับ ข้อมูลจากนิวซีแลนด์พบว่าการไปหาหมอครั้งหนึ่งมีค่าใช้จ่ายเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำถึง สอง ชั่วโมง มันทำให้คนป่วยเล็กๆ น้อยๆ ไม่กล้าไปหาหมอ รอจนอาการหนักแล้วค่อยไป ซึ่งสุดท้ายรัฐต้องจ่ายแพงกว่าเดิมอีก
แต่ในมุมของคนทำนโยบายการคลัง เขาก็อาจจะเถียงว่าถ้าไม่ให้ร่วมจ่ายเลย งบประมาณมันก็จะไม่ยั่งยืนในระยะยาวหรือเปล่าคะ ประเด็นนี้เขามีทางออกอื่นเสนอไว้ไหมคะ
เป็นข้อโต้แย้งที่สมเหตุสมผลครับ แต่งานวิจัยชี้ว่าผลเสียมันมากกว่า ดรโจนาธานเตือนว่า พอให้คนเริ่มจ่ายเงินเอง สิ่งแรกที่เขาจะตัดคือยาป้องกัน เช่นยาเบาหวาน ยาความดัน หรือยาโรคหัวใจ เพราะรู้สึกว่ายังไม่ป่วยหนัก ซึ่งมันอันตรายมาก ส่วนทางออกอื่นที่เสนอคือการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบ ลดการใช้ยาหรือการรักษาที่ไม่จำเป็น แล้วไปเพิ่มงบในส่วนของการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคให้มากขึ้น ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าในระยะยาว แล้วก็มีอีกตัวอย่างที่น่าสนใจจากไอร์แลนด์ครับ ที่ตอนแรกจะแก้ปัญหางบรัฐไม่พอ ด้วยการส่งเสริมให้คนรวยไปซื้อประกันเอกชน
ค่ะ
ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่าคนมีประกันเอกชนได้สิทธิลัดคิวในโรงพยาบาลรัฐ กลายเป็นว่ายิ่งซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำให้หนักกว่าเดิมไปอีก
พอพูดถึงการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ มันก็อดนึกถึงนโยบายเรือธงที่พยายามจะแก้ปัญหาเรื่องการเข้าถึงบริการเหมือนกันไม่ได้ นั่นก็คือ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ซึ่งเรื่องนี้เบื้องหลังก็ดราม่าการเมืองไม่แพ้กันเลยนะคะ โดยเฉพาะคำถามที่ว่าตกลงแล้วใครเป็นเจ้าของผลงานตัวจริงกันแน่ ระหว่างคุณอนุทินกับนพชลน่าน
เรื่องนี้ถ้าดูตามไทม์ไลน์จากข้อมูลที่เรามี จะเห็นวิวัฒนาการของมันชัดเจนครับ คนที่ริเริ่มคอนเซปต์นี้ก่อนคือยุคของคุณอนุทิน ที่เริ่มนำร่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในกทม แล้วก็มาประกาศเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าต่อไปนี้คนใช้บัตรทองไปรับบริการที่คลินิกปฐมภูมิที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวแล้ว
อ๋อ คือรากฐานมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ภาพจำของคนส่วนใหญ่น่าจะเป็นตอนที่เพื่อไทยเอามาทำต่อ แล้วก็โปรโมทหนักๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พอมาถึงยุครัฐบาลเพื่อไทยที่มีนพชลน่านเป็นรัฐมนตรี นโยบายนี้ก็ถูกอัปเกรด และรีแบรนด์ใหม่เป็น สามสิบ บาท บัตรประชาชนใบเดียว รักษาทุกที่ มีการออกแบบโลโก้สีแดงให้ดูโดดเด่น สอดคล้องกับสีของพรรค แล้วก็ขยายผลอย่างรวดเร็วเป็นเฟสๆจาก สี่ จังหวัด จนตั้งเป้าจะครอบคลุมทั่วประเทศ อาจจะพูดได้ว่า สมัยคุณอนุทินคือการวางศิลาฤกษ์ ส่วนสมัยนพชลน่านคือการสร้างตึกให้เสร็จและตกแต่งภายในครับ
แล้วตอนนี้เป้าหมายของนโยบายมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วคะ เหมือนว่าตอนนี้จะไม่ได้เน้นแค่โรงพยาบาลแล้ว
ถูกต้องครับ เป้าหมายตอนนี้ชัดเจนขึ้นมาก คือต้องการลดความแออัดในโรงพยาบาลใหญ่ โดยสนับสนุนให้คนที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย เช่น เป็นไข้หวัด ท้องเสีย ไปใช้บริการที่เรียกว่าหน่วยบริการนวัตกรรมแทน
หน่วยบริการนวัตกรรม
ครับ ซึ่งก็คือคลินิกเวชกรรม คลินิกทันตกรรม หรือแม้แต่ร้านขายยาใกล้บ้าน ซึ่งในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สปสช ก็เตรียมงบส่วนนี้ไว้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว
การเมืองกับนโยบายสุขภาพนี่มันแยกกันไม่ออกจริง ๆ นะคะ มีอีกตัวอย่างที่ชัดมากคือ นโยบายฟอกไตฟรี ที่พอรัฐบาลเพื่อไทยปรับหลักเกณฑ์ไป คุณอนุทินก็ออกมาประกาศทันทีว่าจะนำนโยบายเดิมกลับมาถ้าได้เป็นรัฐบาลอีกครั้ง มันสะท้อนเลยว่าเรื่องคอขาดบาดตายของคนไข้ สามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ตลอดเวลา
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่านโยบายที่ส่งผลต่อชีวิตคนโดยตรง สามารถพลิกกลับไปกลับมาได้ตามวาระทางการเมือง ซึ่งก็เป็นความเปราะบางอย่างหนึ่งของระบบเรา
จากการเมืองในนโยบายระดับประเทศ ทีนี้เราลองย้ายไปดูการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระดับพื้นที่กันบ้าง เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ข่าวใหญ่รายวัน แต่ส่งผลกระทบโดยตรงกับชาวบ้านในชุมชนมหาศาลเลย นั่นคือการถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต ออกจากกระทรวงสาธารณสุขไปให้อบจหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดดูแลแทน
ใช่ครับ นี่คือการปฏิรูปโครงสร้างตามหลักการกระจายอำนาจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของระบบสาธารณสุขไทยเลย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเดียว มีรพสตถูกถ่ายโอนไปมากถึง สามพันสองร้อยหกสิบสาม แห่งใน สี่สิบเก้า จังหวัด
โอ้โห
ครับ ซึ่งกระทบกับประชาชนในระบบบัตรทองโดยตรงกว่า สิบเอ็ด ล้านคน เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าของบริการสุขภาพด่านหน้าของประเทศเลย
แล้วในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้ งานวิจัยที่เรามีเขาเจอผลกระทบอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้างคะ
ปัญหาเยอะมากครับในช่วงแรก อย่างแรกเลยคือปัญหาการบริหารจัดการ กลไกที่ออกแบบมาให้เป็นตัวกลางประสานงานอย่าง คณะกรรมการสุขภาพพื้นที่ กลับทำงานได้ไม่จริง แถมกองสาธารณสุขของอบจหลายแห่ง ก็ยังใหม่มาก ไม่มีทั้งคนและประสบการณ์ที่จะมาบริหารจัดการรพสตจำนวนมากได้ในทันที
แล้วในฝั่งบริการที่ชาวบ้านได้รับล่ะคะ สะดุดไปด้วยไหม
สะดุดแน่นอนครับ ในรายงานมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจว่า พอทันตแพทย์จากโรงพยาบาลชุมชนไม่สามารถข้ามมาช่วยที่รพสตได้สะดวกเหมือนเดิม เพราะถือว่าอยู่คนละสังกัดกันแล้ว
อ๋อ
ตารางนัดทำฟันของเด็กนักเรียนในตำบลนั้นก็ต้องยกเลิกไปเลย หรืองานส่งเสริมสุขภาพเชิงรุก การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านก็ติดขัดไปหมด เพราะสายการบังคับบัญชามันเปลี่ยนไป ที่สำคัญคือ มันไปกระทบโครงสร้างสามหมอที่เป็นหัวใจของระบบสุขภาพปฐมภูมิไทยด้วย
กระทบนโยบายสามหมอ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า มันเชื่อมกันยังไง
ได้ครับ นโยบายสามหมอคือการทำงานเป็นทีมของอสม หรือหมอหนึ่ง เจ้าหน้าที่ที่รพสต หรือหมอสอง และแพทย์ที่โรงพยาบาลชุมชน หรือหมอสาม แต่พอรพสต ซึ่งเป็นหมอสองถูกย้ายไปอยู่กับอบจ ในขณะที่หมอหนึ่งกับหมอสามยังอยู่กับกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ
มันก็เหมือนทีมเดียวกัน แต่ตอนนี้อยู่คนละบริษัท การประสานงานการส่งต่อข้อมูลคนไข้ มันก็ขาดความต่อเนื่องไปหมดเลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น งานวิจัยมีการเปรียบเทียบกรณีศึกษาของอบจปราจีนบุรีกับอบจสุพรรณบุรีด้วยใช่ไหมคะ ความแตกต่างของสองที่นี้คืออะไรคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เข้าใจปัจจัยความสำเร็จเลยครับ ที่ปราจีนบุรี การเมืองท้องถิ่นค่อนข้างนิ่ง ผู้บริหารอบจกับฝั่งสาธารณสุขจังหวัด คุยกันรู้เรื่องทำให้การเปลี่ยนผ่านราบรื่นกว่า เขามีการดึงตัวผู้อำนวยการรพสตคนหนึ่ง มาเป็นรักษาราชการผอ.กองสาธารณสุขของอบจเลย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้บุคลากรที่ย้ายตามมา
แล้วที่สุพรรณบุรีล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น
ที่สุพรรณบุรีจะตรงกันข้ามเลยครับ การเมืองท้องถิ่นมีความขัดแย้งสูง เกิดภาวะที่เรียกว่าผู้นำคู่ขนาน คือมีอำนาจสองขั้วทำให้การเตรียมการทุกอย่างล่าช้าไปหมด บรรยากาศไม่ดี สุดท้ายก็มีปัญหาบุคลากรจำนวนมากไม่ยอมถ่ายโอนตามไปด้วย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นชัดเลยว่า ความสำเร็จของการกระจายอำนาจ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎหมายหรือโครงสร้างอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการเมืองในพื้นที่เป็นสำคัญเลยครับ
จากการปฏิรูปที่ซับซ้อนและต้องใช้เวลา ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนโยบายที่เกิดขึ้นเร็วมาก แต่ก็สร้างปัญหาตามมามหาศาลเหมือนกัน นั่นก็คือนโยบายกัญชา
ครับ กรณีนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนรถไฟเหาะเลย จากที่เคยเป็นยาเสพติดร้ายแรง ก็มาอนุญาตให้ใช้ทางการแพทย์ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขแค่ฉบับเดียว ปลดล็อกทุกส่วนของกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดทันที ยกเว้นแค่สารสกัดที่มี ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดภาวะที่นักวิชาการเรียกว่า กัญชาเสรีในสภาวะสุญญากาศ คือมันเสรีไปแล้ว แต่ยังไม่มีกฎหมายลูก หรือพรบอะไรมารองรับการควบคุมเลย
ความย้อนแย้งของนโยบายนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างคะ ในข้อมูลที่เรามีเขาชี้ให้เห็นประเด็นอะไรบ้าง
จุดที่ชัดที่สุดคือความย้อนแย้งระหว่างเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขย้ำตลอดว่าทำไปเพื่อการแพทย์และเศรษฐกิจเท่านั้น แต่การปลดล็อกช่อดอก ซึ่งเป็นส่วนที่มีสารเมา ที เอช ซี สูงสุด มันคือการเปิดประตูให้ใช้เพื่อสันทนาการแบบเต็มที่เลย ซึ่งสวนทางกับเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้โดยสิ้นเชิง
แล้วในมุมกฎหมายล่ะคะ การที่อ้างว่าในประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ ไม่มีคำว่ากัญชาอยู่เลย ต้องปลดล็อกให้ มันเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นแค่ไหน
เป็นการตีความที่นักกฎหมายหลายคนมองว่าค่อนข้างบิดเบือนครับ เพราะในประมวลกฎหมายยาเสพติดก็ไม่ได้ระบุชื่อยาเสพติดอื่น ๆ ไว้ตรงๆเหมือนกัน อย่างคำว่ายาบ้า หรือเห็ดขี้ควายก็ไม่มีอยู่ในกฎหมาย แต่สารตั้งต้นของมันอย่างเมทแอมเฟตามีนหรือไซโลไซบิน ยังคงผิดกฎหมายอยู่ การอ้างว่าไม่มีชื่อเลยต้องปลดล็อกจึงเป็นเหตุผลที่อ่อนมาก และที่สำคัญคือการปลดล็อกแบบนี้มันทำให้ประเทศไทยทำผิดอนุสัญญาเดี่ยวว่าด้วยยาเสพติดให้โทษของสหประชาชาติ ที่เราเป็นภาคีสมาชิกอยู่ด้วย
เท่ากับว่าเคสนี้เป็นตัวอย่างของการออกนโยบายที่อาจจะมองแค่เป้าหมายระยะสั้นทางการเมือง โดยที่ไม่ได้ประเมินผลกระทบที่จะตามมาในระยะยาวอย่างรอบด้านเลย
ใช่ครับ เป็นกรณีศึกษาคลาสสิกเลยของการที่นโยบายวิ่งนำหน้า ความพร้อมของระบบและสังคมไปไกลมาก จนเกิดผลกระทบที่เรายังต้องตามแก้กันจนถึงทุกวันนี้
จากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดในวันนี้ จะเห็นเลยนะคะว่าระบบสุขภาพไทย แม้จะมีรากฐานดีอย่างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า แต่กำลังถูกท้าทายจากทุกทิศทางจริง ๆ ทั้งปัญหาความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึก การเมืองที่เข้ามาแทรกแซงนโยบายเพื่อหวังผลระยะสั้น และการปฏิรูปที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและแรงเสียดทาน
ประเด็นที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันชี้ไปที่จุดเดียวกันครับ คือปัญหาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น สาม กองทุน สามสิบ บาทรักษาทุกที่ การถ่ายโอนรพสต หรือแม้แต่เรื่องกัญชา มันมีรากมาจากการเมืองที่ไม่ยอมแก้ปัญหาที่โครงสร้างจริง ๆ เพราะการแก้ที่โครงสร้างมันเจ็บปวด ต้องมีคนเสียประโยชน์ และไม่เห็นผลทันทีในทางการเมือง มันง่ายกว่าที่จะออกนโยบายประชานิยมที่ได้ใจคนในระยะสั้น แต่ปล่อยให้ปัญหาเชิงโครงสร้างมันกัดกินระบบไปเรื่อยๆ
หมายความว่าวิกฤตที่รออยู่ข้างหน้า อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องเงินอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ข้อมูลที่เราดูมาชี้ตรงกันว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอีก สิบ ปีข้างหน้า วิกฤตไม่ใช่แค่เรื่องการคลังด้านสุขภาพ ที่จะไม่มีเงินจ่ายจากสังคมสูงวัยและโรคเรื้อรัง แต่จะเป็นวิกฤตความเชื่อมั่นในระบบทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นจึงอยากทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันชี้ไปที่ทางแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งนั้น ไม่ว่าจะรวมกองทุน กระจายอำนาจที่จริงจัง หรือวางกติกาที่ชัดเจน แต่ในเมื่อการแก้ปัญหาที่แท้จริงทุกเรื่อง ล้วนแล้วแต่ต้องมีผู้มีอำนาจ หรือกลุ่มผลประโยชน์ที่ต้องยอมสละบางอย่างที่ตัวเองเคยได้
คำถามก็คือ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ระบบการเมืองของเรา เลือกที่จะลงมือผ่าตัดใหญ่ เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนของคนทั้งประเทศ มากกว่าการให้ยาแก้ปวดเพื่อเอาใจคนไข้ไปวันๆล่ะคะ